สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาดูการปรับพื้นที่นะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ บริเวณตรงที่รถกำลังพาดินมานั้นมันสูงนะครับ นี่เดี๋ยวมาวางไว้ชายป่ากล้วยเนี่ยครับนี่บริเวณนี้นะครับ มันต่ำ สังเกตวิธีการพาดินมานะครับ จะไม่มีการพักนะครับสไตล์การทำงาน แต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกันนะครับ จะไม่มีการพักดินนะครับก็คือดันลูดมาเลย ก็เลี้ยง control ดีๆหน่อย จะไม่หนักรถนะครับ ก็ใช้เกียร์หนึ่ง ทำงานนะครับแต่เวลาถอยนี่ใช้เกียร์สอง ชั่วโมงละหกร้อยนะครับ นี่นะครับสังเกตได้นะครับจะไม่มีการพักดินมากองไว้นะครับ จะลันอ่าจะดันลูดยาวไปเลย ก็โอ้โหห้าโมงแล้วห้าโมงกว่าๆแล้วอากาศยัง ร้อนไม่ ไม่น่าทำงานเลยบรรยากาศ นี่นะครับอย่างที่กล่าวไว้นะครับ จะไม่พักดินนะครับ อ่ามีการอึงนิดหน่อย ก็เอาวันละนิดละหน่อยนะครับวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ดันแห้งเอาถ้าตรงไหนดันยากก็เป็นอ่าเดี๋ยวเขาสูบน้ำ ใส่แล้วก็มาดันน้ำนะครับ หรือว่าดันเลน นี่แหละครับยังวนเวียนเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยพื้นที่พื้นนี้ นี่นะครับเวลาขากลับก็ใช้ใบด้านหน้าเกียร์กลับไปด้วยนะครับ จะได้มองระดับพื้นดินง่ายๆนะครับ โอ้โหอุณหภูมิก็ จวนจะสี่สิบอยู่แล้วขนาด ห้าโมงเย็นกว่าๆแล้วโอ้โหร้อนมากครับ บอกตรงๆนะครับอากาศที่ไม่น่าทำงานเลยโอ้โหอะไรจะร้อนขนาดนี้ นี่แหละครับดันรวดเดียวเลย ไม่มีการเอาดินมากองไว้นะครับ โอ้โหเสียงกวาดเลยมาเต็มใบเลย ก็กระทงที่เราทำงานอยู่นี่นะครับน่าเห็นหญ้าเขียวๆขาวนะครับ อยู่ที่ประมาณสักสองไร่กว่าๆนะครับ กะเอานะครับคาดคะเนเอาแต่ไม่น่าต่ำกว่าสองไร่แน่ แต่ก็คิดเป็นชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับบริเวณตรงที่ รถกำลังพาดินมานี่สูงนะครับ ก็ ต้องเคยสัมผัสพื้นที่มาก่อนนะครับ มันจะรู้ว่าตรงไหนสูงตรงไหนต่ำ หนึ่งก็เคยมาหว่านข้าวแล้วก็มาปั่นนา กับพื้นที่นี้เคยสัมผัสมาจะจะรู้นะครับ จะอ่านพื้นดินได้ง่าย โอ้เสียงฝาดเลยมาเต็มใบอ่ะ อ๋อ สบาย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  ร้อนร้อน เนี่ยครับเริ่มมองหาเหลี่ยมใหม่แล้วครับ เพราะว่ามันใกล้จะได้ระดับแล้วครับ ทีนี้ก็จะพาดินมา ตรงหน้าเรานะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ เอาละครับทีนี้ก็เล็งหาเหลี่ยมใหม่ที่จะพาดิน มา เกี่ยทั่วไปนะครับ เอาละครับเริ่มเกลี่ยดินบางๆแล้วนะครับ เพราะว่าระดับใกล้เคียงแล้ว เดี๋ยวก็ใช้ผานช่วยมั่งแล้วก็ใบด้านหน้าถอยหลังเกลี่ยมั่งครับ เพราะว่าเริ่มจะใกล้เคียงแล้วนะครับ เนี่ยครับเริ่มเกลี่ยดินให้ บางๆลงแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้เคียงแล้ว เอาละครับถึงช่วงสุดท้ายของเรานะครับ ขอบพระคุณนะครับ ที่รับชมกันแล้วก็ติดตามกันนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ